อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าในเรื่องของแผนการตลาดเนี่ยเรามาดูวิธีการสมัครกันก่อนดีกว่าเนาะ นะ <laughs> เดี๋ยวพูดแผนตลาดไปแผนการตลาดไปไม่มีใครสมัครก็นึกว่าเล่านิทานให้ฟังเถอะ ไม่ใช่นะครับอ่ะ ผมจะพูดถึงในเรื่องของวิธีการสมัครแล้วนะครับมีใครที่คิดว่าจะสมัครบ้างไหมครับ กดเลขหนึ่งผมสักนิดหนึ่งนะครับวิธีการสมัครง่ายๆ นะครับก็ การเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นเนี่ยก็คือต้องเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตาม ต้องเริ่มต้นสมัครเป็นสมาชิกก่อน และการสมัครสมาชิกนี้มีมูลค่า450 บาท ตั้งใจฟังนะครับในส่วนนี้ถ้าสงสัยตรงไหนเอาไว้ถามช่วงท้ายนะครับ ตั้งใจฟัง สมัครเป็นสมาชิกหรือ member 450 บาท เมื่อเป็นสมาชิกแล้วคุณจะได้คู่มือในการดำเนินธุรกิจและแคตตาล็อก1เล่ม อย่างละ1เล่ม แล้วก็สินค้าทดลองใช้เนี่ยมูลค่า700 บาท นั่นก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงขวดเล็กนะครับ มูลค่า700 บาทสมัคร410เหลือ เท่าไหร่เนี่ยคุ้มแล้วครับ <laughs> พูดง่ายคุ้มแล้วแค่สมัครก็คุ้มแล้วครับได้สินค้าทดลองใช้เข้าไป แล้วก็ยังสามารถซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้ด้วย แต่ที่น่าเสียดายนะครับ member ยังไม่ดักคะแนน และเมื่อไม่ดักคะแนนปุ๊บเราก็ไม่สามารถเอาคะแนนนั้นไปคิดเงินปันผลตามแผนการตลาดได้ หรือยังไม่สามารถสร้างรายได้จากแผนการตลาดอื่นๆได้นอกจากว่า มีกำไรจากการค้าปลีกเพียงอย่างเดียว ถูกไหมครับ คิดง่ายๆครับ member ก็เหมือนกับผู้บริโภคยังไม่ใช่นักธุรกิจ ถูกไหม เวลาเราไปร้านอาหารหรือว่าเราไปคาราโอเกะเราไปเปิด member ไงถูกไหมฮะไปเปิด member ปุ๊บเราก็ได้แค่ผู้บริโภค เราไม่สามารถขยายต่อได้ถูกไหมครับ เช่นเดียวกัน นะครับแต่การที่คุณจะสามารถสร้างธุรกิจตามแผนการตลาดได้เนี่ย ง่ายๆครับ แปลงคุณสมบัติของคุณจากเป็น member เนี่ยให้เป็น GD นะครับ ให้เป็น GD เท่านั้นเอง <laughs> ถูกไหมและการเป็น GD ได้เนี่ยทำยังไงบ้างเรามาดูกันการเป็น GD ได้เนี่ยก็ เมื่อคุณเป็น member แล้วนะครับตอนนี้ทุกคนเป็น member แล้วนะ ผ่านมาแล้ว คราวนี้เนี่ยคุณก็ซื้อหรือขายสินค้าอะไรก็ได้เห็นไหมครับ ซื้อหรือขายสินค้าอะไรก็ได้นะ ใส่รหัสตัวเอง ให้แต้มครบ 3,825 PV ครับ เพื่อขึ้นตำแหน่ง GD นั่นเอง และเมื่อขึ้นไปตำแหน่ง GD แล้วนะครับก็เป็นนักธุรกิจเต็มตัวครับ ง่ายๆแค่นั้นเอง เราดูจากคะแนนเป็นหลักนะครับ คุณจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ ขอให้คะแนนครบเท่านั้นเอง บางคนบอกว่าเฮ้ย บ้านฉันทำเกษตรฉันซื้อปุ๋ยได้ไหมอ่ะได้ก็แล้วแต่ นะครับ แต่ที่ทีมเราแนะนำนะครับ คือ แนะนำเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงนะครับขวดใหญ่2ขวดขวดเล็ก1ขวด ก็จะได้แต้มพอดีเลย 3,825 PV ถูกไหมครับเพราะขวดใหญ่เนี่ย 2,700 เงี้ย ขออภัยครับ ขวดใหญ่นะครับ 1,700 PV ขวดเล็ก 425 PV ขวดใหญ่2ขวดขวดเล็ก1ขวดรวมครบ 3,825 PV พอดีขึ้นตำแหน่ง GD ยังครับ ขึ้นยัง ขึ้นแล้ว นะครับเมื่อขึ้นตำแหน่ง GD แล้วนะครับก็สามารถมีโอกาสในการสร้างรายได้ตามแผนการตลาดอื่นไง หรือคิดง่ายๆครับวันนี้ ถ้าวันนี้เนี่ยเราอยากจะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวนะครับ สมัคร450 บาท แล้วก็ซื้อสินค้าเนี่ยที่เราแนะนำนะครับ 6,100 บาท คุณก็สามารถสร้างธุรกิจได้แล้ว แต่เราไม่บังคับนะครับคุณจะซื้ออะไรก็ได้ คุณจะซื้อปุ๋ยซื้อยาซื้ออาหารเสริมอย่างอื่นก็แล้วแต่คุณ ขอเพียงแค่ว่ามีแต้มครบเท่านั้นเอง แต่ราคาจะเป็นเท่าไหร่ก็เท่านั้น ที่เราแนะนำเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนจงเหิงเนี่ยเพราะว่าเป็นสินค้าหลักของบริษัท ราคาถูกแต้มเยอะแล้วก็เอาไว้บำรุงร่างกายพวกเราด้วย นะครับ กับเงินลงทุนหลักพัน เพื่อแลกกับการที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ที่มีมูลค่าในอนาคตหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้าน ผมเชื่อว่าคุ้มแน่นอน ถูกไหม <laughs> นะครับและนี่คือการขึ้นตำแหน่ง GD ที่ทีมเราแนะนำนะครับไม่มีการบังคับนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีการบังคับ เมื่อเป็น GD แล้วก็เนี่ยครับ มีโอกาสในการสร้างรายได้แผนการตลาดอื่นๆของบริษัทครับ แล้วก็มีโอกาสในการสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทต่อ 1 รหัส ตัวอย่างรายได้เมื่อสักครู่นี้คือเขามีหลายรหัสไงครับถึงมีรายได้ 20,000 30,000 นะครับและบริษัท join and coin บอกว่า 1 คนนะครับสามารถทำธุรกิจได้มากถึง 15 ศูนย์ธุรกิจด้วยกัน แล้วก็ได้ระบบที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ไปใช้ฟรีๆนะครับเฉพาะทีม Elite SC เท่านั้นนะครับ ท่านเอง วิธีการสมัครเริ่มแรก410 บาท แล้วก็คุณก็ปรับ เป็นตำแหน่ง GD แค่นั้นเอง คุณก็สร้างธุรกิจได้ละขยายธุรกิจได้ เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนต่อไปผมจะพูดถึงในเรื่องของรายได้แล้วนะแผนการตลาดนะครับว่า มีช่องทางการสร้างรายได้แบบไหนกันบ้าง ตรงนี้ตั้งใจฟัง นะครับแผนการตลาดของ join and coin เนี่ยมีทั้งหมด6รายได้กับ2ผลประโยชน์ ช่องทางที่1กำไรจากการค้าปลีกครับสำหรับ member มีช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ซื้อราคาสมาชิกขายราคาปลีกเท่านั้นเองจบ สั้นๆง่ายๆกินกำไรส่วนต่างนะครับ และ GD ขึ้นไป นะครับมีโอกาสในการสร้างรายได้แบบรายวัน ยังไม่ต้องดูภาพรวมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นทีละ step เลย นะครับคุณเปิดธุรกิจมา1ศูนย์ธุรกิจ หรือหลายศูนย์แล้วแต่คุณแต่1ศูนย์ธุรกิจนั้น มีโอกาสแตกได้แค่2หน่วยเพราะว่าแผนการตลาดแบบรายวันเนี่ยเราใช้แผนการตลาดแบบ binary ไงครับ1แตก2กิน 100% ทุกชั้น นะครับ ย้ำนะครับเป็นแผนการตลาดแบบ binary นะ1แตก2กิน 100% ทุกชั้น อันนี้คือตัวเรา เห็นโอกาสทางธุรกิจเปิดศูนย์ธุรกิจปั๊บสมัคร450 บาทมาครับ แล้วก็ซื้อสินค้าสะสมแต้มครบ 3,825 PV เป็นตำแหน่ง GD นะครับเพราะฉะนั้นต่อจากนี้คุณเป็นตำแหน่ง GD แล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็น member เนาะตอนนี้เป็น GD แล้วนะ ตอนนี้คุณเป็น GD คุณไปแนะนำต่อเป็นนาย A และนาย B แนะนำโอกาสทางธุรกิจเพราะคุณเข้ามาแล้วเฮ้ยธุรกิจมันก็สร้างง่ายสินค้ามันก็ไม่เกิดความจำเป็นอะไรเลย นาย A และนาย B ควรจะได้รับด้วยถูกไหมคุณจะได้มอบโอกาสนี้ด้วยครับนาย A และนาย B เห็นโอกาสเช่นเดียวกันครับ สมัครสมาชิก450 บาทซื้อสินค้า เห็นไหมเพราะฉะนั้นนาย A และนาย B ขึ้นตำแหน่ง GD ด้วยเอา เห็นโอกาสทางธุรกิจไงครับ บริษัท join and coin บอกว่าตามแผนการตลาดแบบ binary จับคู่จ่ายครับ ด้านซ้ายเกิดขึ้น1หน่วย ด้านขวาเกิดขึ้น1หน่วยจ่ายคอมมิชชั่น 1,000 บาท นะครับ แล้วใน A และใน B ครับ เห็นโอกาสอีกเฮ้ย ธุรกิจมันทำง่ายนี่ ไปแนะนำต่อครับ1 2 3และ4ครับ1 2 3และ4เห็นโอกาสเหมือนกันเลย นะครับสมัครสมาชิก410 บาทซื้อครบ 3,825 PV คือตำแหน่ง GD หมดเลย ยกแถวเลยนะ อันนี้คือ GD ถูกไหมครับ ใน A จับคู่จ่ายได้ไหมครับ ซ้าย1กว่า1ใน A รับ 1,000 ไปก่อนเลย ใน B จับคู่จ่ายได้ไหมครับซ้าย1กว่า1รับไปก่อนเลย ถูกไหมครับ แต่ที่พิเศษก็คือ กิน 100% ทุกชั้นครับ ไม่ว่าองค์กรจะเกิดขึ้นภายใต้ชั้นไหนก็ตาม ภายใต้องค์กรของเรานะครับคือผลงานของเราด้วย ถูกไหมเพราะฉะนั้น ตรงนี้นับได้ไหมครับซ้าย2ขวา2จับคู่จ่ายไหมครับ คอมมิชชั่น 2,000 บาท เห็นไหมครับ นี่แหละครับกิน 100% ทุกชั้นไงครับ ไม่ว่าองค์กรจะเกิดขึ้นภายใต้องค์กรคุณเนี่ยเป็นหมื่นเป็นแสน พูดง่ายๆนะครับ คุณขยายศูนย์ธุรกิจเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนศูนย์เลย แต่ถ้าวันนี้ คุณปิดศูนย์ธุรกิจของคุณ ปิดสักวันหนึ่ง ศูนย์ธุรกิจอื่นๆยังสร้างธุรกิจอยู่ คุณมีรายได้ด้วยถูกไหม นี่แหละครับคือแผนการตลาดแบบรายวัน และถ้ามีเป็นแสนแบบที่ว่ามานี้คุณหยุดได้ไหมครับ หยุดได้ครับ เพราะว่าศูนย์ธุรกิจอื่นๆก็ยังคงเปิดธุรกิจอยู่ยังคงขยายธุรกิจกันอย่างต่อเนื่องถูกไหม แค่นั้นเอง และนี่คือที่มาครับ ไม่ว่าองค์กรจะเกิดขึ้นชั้นไหนก็ตามเราได้ด้วยไงครับ ได้ 100% เลยนะ ไม่แบ่งเปอร์เซ็นต์ธุรกิจอื่นเนี่ยบอกว่าเฮ้ยแบ่ง50 30 40 20กำหนดชั้น ถูกไหมฮะแต่ธุรกิจ join and coin ว่ากิน 100% ทุกชั้นไม่จำกัดจำนวนชั้นครับ1 2 3และ4ก็ไปขยายธุรกิจต่อครับนี่ครับ เป็นชั้นล่างทั้งหมดเป็น GD หมดเลยเราได้ด้วยไหมครับ1 2ได้ไหมครับได้ AB ได้ไหมครับได้ เราได้ด้วยถูกไหม ด้านซ้าย4ด้านขวา4จับคู่จ่ายครับ 4,000 บาทคู่ละ 1,000 บาท นี่คือในแผนรายวันนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าองค์กรเราไม่เป็น GD เลยอ่ะได้ไหม ได้ครับ ถ้าเกิดว่าองค์กรเราเป็น member หมดเลย เป็น member หมดเลยนะครับอันนี้เป็นตัวเรานะครับเป็น GD ละ A B 1 2 3และ4เป็น member หมดเลย เห็นไหมครับ คือ ใน A เนี่ยอยู่ใกล้สาขาหน่อยไปซื้อสินค้า 3,000 PV 3,000 PV อันนี้เขาเป็น member นะแทนที่เขาซื้อเขาควรจะได้คะแนนด้วยถูกไหม เขาก็สะสมไปดักคะแนนไม่ได้คะแนนนี้เรานับด้วยเพราะฉะนั้นใน A 3,000 PV B 3,000 PV คิดเป็นตัวเลขกลมๆจะได้คิดง่ายๆนะครับ1 2 3และ4เนี่ย200 PV เอามารวมกันนะครับ ด้านซ้าย 3,400 หน่วยด้านขวา 3,400 หน่วย บริษัท join and coin บอกว่า1หน่วยเท่ากับ 3,400 PV เพราะฉะนั้น อันนี้นับ1หน่วยได้ไหมครับ ได้ ซ้าย1หน่วยขวา1หน่วยคอมมิชชั่น 1,000 บาท เราไม่ได้นับตามจำนวนคนนะครับ เรานับตามคะแนน PV เป็นหลัก ถูกไหมครับ นี่ครับ แล้วสมมุติว่า ด้านซ้ายมา8ด้านขวามา10จับคู่จ่ายซ้าย8ขวา8เหลือค้างไว้ก่อน2เอาไว้รอรอบ รับไปก่อนเลย 8,000 นะครับถ้าคะแนนครบนะครับทุกๆ 3,400 PV นับเป็น1หน่วยและนับรวมทั้งองค์กรไม่ว่าชั้นไหนก็ตาม นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ และเนี่ยครับคือข้อดีของแผนการตลาดแบบ binary กิน 100% ทุกชั้น นะครับ แผนการตลาดต่อไปนั่นคือแผนการตลาดแบบ รายเดือนนั่นเอง ถูกไหมครับ คือการที่เป็น GD เนี่ยเป็น GD นะ เป็น GD จะต้องมีเท่าไหร่ครับ 3,825 PV ถูกไหม แต่เอาไปคิดเมื่อสักครู่นี้แค่ 3,400 เอง 3,400 อีก 425 PV เอามาให้เราเป็นแผนรายเดือนครับ แผนมันซ้อนแผนกันอยู่ คุณทำแผนรายวันไปได้รายเดือนด้วย นะครับ แผนรายเดือนเนี่ยตัดมาให้ 425 PV นะครับ คิดให้เราเนี่ย 2% ชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 30 นะครับ แผนรายเดือนเราใช้แผนการตลาดแบบ Uni Level ครับ โตครั้งเดียวก็ได้ตังค์ ซึ่ง 425 PV นี้ 30 ชั้นคิดมาให้ 2% 2% ก็เท่ากับ8บาท50 สตางค์นะครับ และชั้นที่ 31 ถึงชั้นที่ 60 คิดมาให้อีก 1% นั่นก็คือ4บาท25 สตางค์ นะครับ ทำแผนรายวันได้แผนรายเดือนควบ เนี่ยครับแล้วเกิดว่าเรามีด้านซ้ายเนี่ยเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นแสนหน่วยเลยด้านนี้ balance ในแผนรายวันไม่ได้เราก็เข้าแผนรายเดือนได้ไงครับ แต่แผนรายเดือนต้องมีการรักษาสิทธิ์นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับนี่คือช่องทางรายได้ช่องทางที่3ช่องทางที่4มีค่าบริหารรายเดือนให้ด้วย แต่ค่าบริหารรายเดือนนี้คิดจากยอดขาย 4.5% ทั่วโลก อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อตอนแรกที่บอกว่าเฮ้ย เราเปรียบเสมือนเจ้าของธุรกิจ แล้วเราเปรียบเสมือนเจ้าของห้างไงครับ เราได้ยอดขายในส่วนนั้น 4.5% ไงครับเป็นค่าบริหารรายเดือนเมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง MDP เรามีตำแหน่งให้ขึ้นเพียงแค่3ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ มี Manager Director และ President ถูกไหมครับการที่เราทำธุรกิจไปแล้วทำไปสักระยะหนึ่งแล้วคุณมีผลงาน คุณมีด้านซ้าย600หน่วยด้านขวา600หน่วยขึ้นตำแหน่ง Manager ครับ1หน่วยนี้ เท่ากับ 3,825 PV นับรวมทั้งองค์กรซ้ายนับรวมทั้งองค์กรขวา ทุก 3,825 PV นับเป็น1หน่วยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนนั้น1หน่วยคนนี้5หน่วยคนนั้น10หน่วยนับรวมหมดเลย แล้วก็มาหาร 3,825 PV คิดเป็น1หน่วย นะครับ ด้านซ้าย600กว่า600เป็นตำแหน่ง Manager แล้วเมื่อขึ้นตำแหน่งแล้วขึ้นเลย ไม่มีการตัดคะแนนทิ้งครับนับต่อไปได้เลยครับ601 602ถึงซ้าย 1,800 กว่า 1,800 ขึ้นตำแหน่ง Director นับต่อไปได้เลยไม่ตัดคะแนนทิ้งไม่ทำยอดในเดือนนั้นๆนับต่อไปครับจนซ้าย 4,200 กว่า 4,200 หน่วยขึ้นตำแหน่ง President ถูกไหมครับ แล้วเมื่อขึ้นตำแหน่งแล้วนะครับ Manager เนี่ยจะได้ค่าบริหาร1 point นะครับ จะได้ไม่เกิน 15,000 บาท ค่าบริหารรายเดือนนี้เกิดจากยอดขายนะครับ 4.5% นะครับ เพราะฉะนั้นดูจากยอดขายเป็นหลัก ยอดขายไม่แน่นอนอยู่แล้ว อยู่ที่ว่า ถ้าเกิดว่ายอดขายหารมาแล้วเนี่ย1หน่วยเท่ากับ 20,000 ถูกไหมครับ คุณก็ได้แค่ 15,000 แต่ถ้า1หน่วยเท่ากับ 8,000 คุณก็ได้ 8,000 เพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่เกิน ถูกไหมครับ Director ได้3หน่วย ไม่เกิน 500,000 President ได้7หน่วยครับ ไม่เกิน 100,000 บาท ดูจากยอดขายเป็นหลัก และนี่คือค่าบริหารรายเดือนช่องทางรายได้ช่องทางที่ 4 นั่นเองนะครับ ช่องทางที่ 5 และช่องทางที่ 6 อันนี้ผมรวมเลยนะ 2 ช่องทางเลยนะครับ นั่นก็คือโบนัสรายไตรมาสและรายปี คิดจากยอดขาย 6 ถึง 10% ของ PV ทั่วโลกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาแบ่งกันครับ Manager Director President โดยที่ Manager ก็ 1 หน่วยเหมือนกัน Director ก็ 3 หน่วย President ก็ 7 หน่วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่จำกัดวงเงินแล้วนะครับ หน่วยละ 20,000 ก็ได้ 20,000 เต็ม ดีไหมครับ อันนี้คือโบนัสรายไตรมาสและรายปีนะ <laughs> 3 เดือนจ่ายครั้งหนึ่งแล้วก็ 1 ปีจ่ายครั้งหนึ่งนะครับ หมดแล้วครับ 6 ช่องทางรายได้จากธุรกิจ Join Coin ครับ อีก2ผลประโยชน์ เมื่อคุณขึ้นตำแหน่งนะครับ บริษัทจะทำประกันอุบัติเหตุให้ฟรีต่อ 1 รหัสที่ขึ้นตำแหน่ง สมมุติว่าวันนี้เนี่ย คุณทำธุรกิจไป 3 ปีขึ้นตำแหน่ง President 2 รหัส คุณก็ได้ประกันอุบัติเหตุ 2 กรมธรรม์เลยนะครับ และประกันอุบัติเหตุนี้นะครับ ในกรณีที่เสียชีวิตเนี่ย คุณรับไม่เกิน 1 ล้านบาทต่อ 1 รหัสนะครับ แล้วในกรณีที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ย ค่ารักษาพยาบาล 100,000 บาทต่อ 1 ครั้ง อันนี้คือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง MDP นะครับ อีกหนึ่งผลประโยชน์นะครับ ทุกธุรกิจมีอยู่แล้วนั่นก็คือท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ ของปีนี้เนี่ยก็จะเป็นเหลือที่สุดท้ายนะครับนั่นก็คือล่องเรือสำราญโอเอซิสเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่สำคัญฟรีครับ บริษัทจัดท่องเที่ยวทุกปีอยู่แล้วทริปใหญ่ๆเนี่ยปีละ3ทริปด้วยกันนะครับ มีโปรโมชั่นไว้ให้มีเงื่อนไขไว้ให้ทำถ้าคุณผ่านเงื่อนไขคุณไปเที่ยวได้ กินหรูอยู่สบายสไตล์ J&C ครับ แล้วก็ทีมเราก็ได้ไปเที่ยวกันมานะครับ <laughs> ไปสัมผัสไปร่วม meet and greet กับคณะผู้บริหารนะครับโอเคยัง <laughs> มีใครที่คาดว่าจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับธุรกิจ Join Coin บ้างไหมครับ มีใครที่คิดว่าจะคว้าโอกาสนี้ไว้บ้างครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะ ถ้ามีขอเสียงปรบมือกับตัวเองหนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและยินดีต้อนรับทุกท่านล่วงหน้าเลยที่จะได้ร่วมงานกัน นะครับ ผมดีใจนะครับที่ได้มามอบโอกาสและคุณเห็นโอกาส แต่ผมจะเสียใจถ้าคุณเห็นโอกาสแล้ว คุณไม่คว้ามันไว้ เพราะผมตั้งใจที่จะส่งมอบโอกาสนี้กับทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้เลย ถูกไหมครับ แต่สุดท้ายและท้ายสุดนี้ ทุกคนสามารถทำได้เต็ม limit เลย ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะยังไม่มีเงินลงทุน นั่นคือในเรื่องของการจอง นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูจองไว้ได้ด้วยนะ ธุรกิจ join and coin จองไว้ได้ด้วยครับ <laughs> หลายคนบอกเฮ้ยจองได้ด้วยเหรอ จองไว้ได้ครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นตัวเรานะครับเป็นตัวเราเนี่ยเป็น GD แล้ว อยากจะทำ15ศูนย์ธุรกิจล่ะ แต่ยังมีเงินลงทุนไม่พร้อมล่ะคุณจองไว้ก่อนได้ไหม นี่ครับ คือการจองไว้เหมือนว่าอันนี้คือการจองนะครับ การจอง แต่ถ้าคุณไม่จองล่ะ ถ้าคุณไม่จองแล้วคนอื่นไม่เห็นโอกาส แบบนี้ แล้วคุณเห็นโอกาสทีหลัง คุณก็ต้องไปต่อส่วนนี้ <laughs> ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นการจองเป็นเพียงแค่การกักพื้นที่ไว้ก่อน นะครับเอาไว้ว่าเมื่อเราพร้อมเนี่ยเราก็ทยอยปิดเรื่อยๆ ถูกไหมครับ จองได้สูงสุดไม่เกิน15ศูนย์ธุรกิจด้วยกัน นะครับถ้าวันนี้คุณอยากจะทำหลายศูนย์ธุรกิจและถ้าคุณไม่พร้อมคุณก็จองไว้ก่อนได้และการจองที่เราแนะนำนี้นะครับการจองด้วยยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงที่มีมูลค่า700 บาท หรือ คุณจะซื้ออะไรก็ได้ในรอบบิลนั้นๆมากกว่า425 PV นั่นคือการจอง ต่อ1ศูนย์ธุรกิจ นะครับการจองดีไงคือกักพื้นที่ไว้งั้นๆแหละการจองเปรียบเสมือนกับ member นะครับ ไม่ดักคะแนน ถูกไหมไม่สามารถรับรายได้ได้ ง่ายๆคือกักพื้นที่ไว้เฉยๆแต่ถ้าวันนี้คุณพร้อมผมก็แนะนำแต่ถ้าคุณไม่พร้อมก็เป็น GD สัก1ศูนย์ธุรกิจก่อนเอาไว้ดักคะแนนไงครับ ถ้าเป็น member เนี่ยคะแนนมันก็วิ่งทะลุอยู่แล้วคุณก็ไม่มีผลถูกไหม แล้วการทำหลายศูนย์ธุรกิจก็อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แหละครับเพราะว่า1ศูนย์ธุรกิจ มีโอกาสในการสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาท และถ้าเรามีหลายศูนย์ธุรกิจล่ะอะไรจะเกิดขึ้น คุณเท่านั้นที่รู้คำตอบ นะครับ ในเรื่องของการจองมีเท่านี้ นะครับหมดแล้วครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขอถามอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชื่นใจ นะครับ ใครที่คิดว่าจะคว้าโอกาสนี้ไปบ้างครับกดเลขหนึ่งให้ผมสักนิดหนึ่ง เลขหนึ่งนะย้ำๆมาเลยนะคืนนี้แหละเดี๋ยวรู้เลยนะครับผมเชื่อครับว่ายังไงก็ต้องมีคน เห็นโอกาสนะครับผมไม่ได้คาดหวังทุกคนนะครับ ผมต้องการคนที่เอาจริงเอาจังกับการสร้างธุรกิจเท่านั้น และผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับว่าถ้าคุณเอาจริงเอาจังในธุรกิจนี้3 5 หรือ 10 ปี คุณสามารถเกษียณได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณคิดว่าจะตัดสินใจร่วมธุรกิจสามารถแยกย้ายไปติดต่อผู้แนะนำของคุณได้เลย นะครับเพราะว่าผู้แนะนำส่วนของคุณเนี่ยจะมีเว็บไซต์ส่วนตัวของตัวเองนะครับก็สามารถแยกย้ายไปสอบถามแยกย้ายไปพูดคุยหรือเตรียมแผนกับที่ปรึกษาได้เลย นะครับและช่วงสุดท้ายเนี่ยผมจะ เอาไว้ตอบคำถาม นะครับ และผมหวังว่าจะได้ร่วมงานกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ ได้มอบโอกาสนี้ ให้กับทุกท่าน นะครับสำหรับวันนี้ผมน้อย ST น้อย ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ